ฮัลโหล ตอนนี้ในโรงหนังมีหนังสนุกสนุกไปดู เรื่องที่หนึ่งนะที่ไปดูมานะ Blue Beetle Blue Blue Beetle Blue Beetle เป็น หนังคล้ายๆกับยอดมนุษย์ละกัน มีเด็กวัยรุ่นจบมาก็ยังไม่มีงานทำก็พยายามหางาน เจอนางเอกเป็นหลานของ บริษัทที่มีธุรกิจเกี่ยวกับการทำนวัตกรรมเกี่ยวกับหุ่นยนต์นี่แหละ เกี่ยวกับสงคราม เกี่ยวกับวิวัฒนาการที่ถ้ามีผลกับการทำลายล้าง น้องผู้หญิงที่เป็นนางเอกเนี่ยไปขโมยไอ้ตัวเนี้ยออกมาทดลองแล้วพระเอกก็มาช่วยพอดี แล้วพอกลับไปที่บ้านนางเอกบอกอย่าเปิดกล่องในบ้านโอ้โหลุ้นเปิดกล่องเพราะเปิดกล่องก็งานงอกเลยไอ้ตัวแมลงตัวเนี้ยเข้าไปอยู่ที่ตัวของพระเอกแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต แล้วก็มีการ หนีเกิดขึ้นโหไปลุ้นเอาสนุกมากน้าของพระเอกมีความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี ตรงนี้ก็เข้าไปช่วยเหลือ จบสวยงาม Blue Beetle ไปดูไปดูไปดู ถ้าใครชอบลักษณะคล้ายๆกับคล้าย Transformer ก็ไม่ใช่นะ แต่สนุกแหละ ไปดูเลย เรื่องที่หนึ่งนะ Blue Beetle สอง The Moon The Moon อุ้ย The Moon นี่คือ เกินคาดทุกคนเป็นหนังของเอเชียเรานี่แหละ เป็นของเกาหลี ยุคที่แล้วอ่ะ ไม่ประสบความสำเร็จส่งยานขึ้นไปที่ดาวอังคารของเกาหลี ไม่ประสบความสำเร็จแล้วมาเป็นยุคนี้ก็คือยุค The Moon เนี่ยขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็ระหว่างทางนักบินจะมีสามคน นักบินสองคนเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต แล้วก็เหลือนักบินอีกคนนึงสุดท้ายที่มานั่งลุ้นกันในหนังเรื่อง The Moon นี่แหละ โอ้โหเพียกต้านะลุ้นลุ้นแบบไม่หลับอ่ะโอ้สนุกมาก เรื่องนี้คือขอบอกเลยว่า ใครที่ชอบหนังที่เป็นหนังของเอเชียกันเองอะนะหนังเกาหลีแล้วก็เป็นหนัง ลักษณะของอวกาศ แล้วก็ลุ้นว่าดวงจันทร์เนาะไปถึง The Moon แล้วก็ก็จะมีเหตุการณ์มีดาวฝนดาวตกทำให้ตัวเอกในเรื่องเนี่ยลุ้นแล้วก็กลับดาวยังไงจะกลับกลับโลกยังไง แล้วก็บนโลกก็จะมีทีมโอ้มีนาซาเกี่ยวข้องสนุกมากทุกคน The Moon อาถัดมาเป็นหนังแอนิเมชันเต่านินจาโกลาหลกลายพันธุ์อ่ะเรื่องนี้นี่นึกจะไม่สนุกไปดูเฮ้ยมันเป็นหนังแอนิเมชันที่สนุกมากเลยอะใครสนใจหนังแอนิเมชันคล้ายๆการ์ตูนนะ เนื้อเรื่องอ่ะก็เป็นลักษณะของนักวิทยาศาสตร์อ่ะเราไม่สามารถที่ก่อน ต่อ continue แล้วกัน continue ดำเนินเรื่อง นักวิทยาศาสตร์ก็ตายไปแล้วก็หลงเหลือกับสัตว์ที่ ที่เขาคาดหวังที่เขาจะจะมีการดำเนินการเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ของสัตว์อะเนาะเกี่ยวกับสัตว์อะแล้วสัตว์ก็กลายพันธุ์เป็นใช้ชีวิตในภาคมนุษย์ได้ แต่เป็นเป็นนินจาเต่านะเป็นเต่านินจาแล้วก็มีสัตว์อื่น ๆด้วยที่ ดำเนินเรื่อง สนุกนะ แล้วก็มีโลกมนุษย์ในเรื่องนี้ด้วยเพราะว่ามนุษย์กับสัตว์พวกนี้เขาเขาก็คนละสปีชีส์เราเนี้ยโดยเฉพาะเต่านินจาเนี่ยต้องคอยหลบหลบซ่อนๆเต่านินจาพวกนี้ได้รับการยอมรับเพราะว่าช่วยเหลือโลกได้ช่วยเหลือกู้ความสงบสุขมาให้ได้เพราะว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ในสปีชีส์เดียวกันเนี่ยพยายามจะทำลายล้างแต่สุดท้ายหูมันมากทุกคนเต่านินจาก็ไปดูเรื่องของ จี ที แกร่งทะลุไมล์เอออันนี้ก็สนุกเป็นเด็กวัยรุ่นที่พ่อของเขาอะไม่ได้สนับสนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะให้เป็นนักแข่งรถแต่เด็กเด็กผู้ชายคนนี้เขาชอบแล้วเขาก็แข่งรถจนเขาอะเข้าไปแข่งในการแข่งรถจำลองแล้วก็ชนะก็ได้ไปอยู่ academy ของนิสสันมีการฝึกแล้วก็ได้เข้าไปแข่งในหลายๆสนามทั่วโลกเลยแล้วมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมีหลายอย่างทำให้สภาวะจิตใจเกือบจะถอยในการยอมที่จะถอยหลังกลับไม่แข่งต่อในคนที่ฝึกซ้อมก็ให้กำลังใจแล้วก็พูดจนได้เข้าแข่งแล้วก็สนุกสนุกจบสวยด้วยอันนี้ได้ขึ้นแท่นอะเป็นผู้ชนะแต่ชนะยังไงไปดูเองโหใครชอบหนังเรื่องแข่งรถเนี่ยโอ้โหจะบอกเลยสนุกมากเลยสองชั่วโมงกว่านี่คือนั่งไม่ติดเก้าอี้อ่ะติดตามไปแล้วบ๊ายบาย